สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจำคลิปวิดีโอที่ผมได้ลงเมื่อสองอาทิตย์ก่อนได้ไหมครับเกี่ยวกับปัญหาแผงโซล่าเซลล์ของโคมไฟโซล่าเซลล์นะที่มันไม่ชาร์จไฟเข้าเมื่อเราเอาแผงออกไป ตากแดดนะครับมันไม่มีไฟวิ่งเข้ามาเลยปัญหาตรงนั้นนะครับผมก็ไปซื้อแผงโซล่าเซลล์มาซื้อเฉพาะแผงครับราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับมาใส่โคมมันก็ใช้ได้แล้วนะครับก็เป็นปกติแล้วทีนี้ผมก็เลยไปให้ดาวในรีวิวของร้านที่ผมไปซื้อมาในแอปส้มนะครับเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าที่เราซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องแบบต้องมาซื้อแผงโซล่าเซลล์ใหม่อย่างนี้นะฮะทีนี้ทางร้านเขาเข้ามาอ่านคอมเมนต์แหละมาอ่านคอมเมนต์แล้วเขาก็มาติดต่อมานะครับว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นผมก็ได้ได้เล่าถึงปัญหาไปว่าแผงโซล่าเซลล์เนี่ยมันไม่ชาร์จไฟนะไม่ชาร์จไฟเข้ามาที่แบตในโคมนะซึ่งทางร้านเขาเขาก็อยากทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรเขาก็ให้ผมถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปไปให้ดูผมก็ส่งไปให้ซึ่งเราก็ไม่คิดนะว่าไอตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมาประมาณสามร้อยประมาณนะประมาณสามร้อยนิดๆเนี่ยนะฮะมันจะมีประกันซึ่งทางร้านเขาก็ส่งตัวใหม่มาให้คือว่าเขาส่งมาเป็นชุดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตัวนี้นะครับที่เขาส่งมาให้ ตอนแรกนึกว่าส่งมาแค่แผง โซลาร์เซลล์แผงไอแผงชาร์จเนี่ยนะ แผงตรงนี้ไม่ใช่นะฮะ ส่งมาคู่เลยส่งมาทั้งแผงแล้วก็โคมเลยเดี๋ยวให้ดู เราก็ไม่คิดนะว่าเขาจะ รับผิดชอบ ดีขนาดนี้นะครับ นี่เปิดกล่องนะ นี่เปิดกล่องออกมานะครับ เนี่ยเป็นรีโมทนะ ในกล่องก็จะมีรีโมท อันนี้คือเจ้าตัวปัญหาที่ มันเสียนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ตัวนี้นะครับที่ มันมีปัญหา ตัวนี้ตัวแผงชาร์จนะครับแผงโซลาร์เซลล์ ที่เวลาที่เราเอาออกไปตากแดดแล้วมันไม่ชาร์จไฟเข้ากับตัวแบตที่อยู่ในโคมนะครับ ตัวนี้เลย นะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก ตัวนี้ก็จะเป็นขา เป็นขานะครับ ส่วนตัวนี้ ก็เป็นโคมไฟ ตัวนี้เป็นโคมไฟนะ ข้างในเนี่ยมันก็จะมีแบตนะครับ เห็นไหม ที่เขาส่งมาให้ เดี๋ยวผมขอเก็บขาก่อนนะ เนี่ยนะครับ ที่เขาส่งมาให้เรานะครับ ก็ จริงๆอ่ะ อันที่จริงนะ โคมมันไม่ได้เสียเลยนะ ที่บ้านผมอ่ะ เพราะว่าผมลองเอาโคมเนี่ยไป test กับแผงโซล่าเซลล์ของโคมตัวอื่น มันก็ติดปกตินะครับ โคมไม่เสียนะ แต่ว่าเขารับผิดชอบ ทางร้านเขารับผิดชอบ เขาส่งมาให้ทั้งแผงโซล่าแล้วก็ตัวโคมไฟ เลยนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะมีปัญหาอีกไหม จริงๆเขาก็น่าจะ test มาให้เราแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองเอาแผงตัวเนี้ยไปตากแดดตรงข้างนอกนะครับ แล้วเรามาดูว่าตัวเนี้ยมันจะชาร์จหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันชาร์จเนี่ย มันจะมีไฟสีแดงกระพริบอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ อยู่ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ จริงเราก็ไม่คิดนะว่าเขาจะรับผิดชอบดีขนาดนี้ แค่สามร้อยกว่าบาท สามร้อยนิดๆนะครับ ที่ซื้อมา แล้วเราก็ต่อกับ ตัวปลั๊กของโคมไฟนะครับ ต่อเข้าไป แล้วก็หมุน มันจะมีตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวหมุนตัวล็อกก่อน เดี๋ยวมันจะร่วงนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเอาแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ไปตากแดดไว้ข้างนอกนะครับ เนี่ยนะครับ เราเอาแผงโซลาร์เซลล์ออกมา ตากแดดไว้ข้างนอกนะครับ นี่อ๋อมีแสง มีแดด แดดอาจจะไม่แรง นิดนึง แต่ก็ได้อยู่นะครับ แดดประมาณนี้มันก็ชาร์จเข้านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูโคมว่า มันชาร์จหรือเปล่านะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูโคมนะครับว่าการที่ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็โคมมันปกติเนี่ย ไฟมันชาร์จเข้าแบตมันเป็นยังไงนะครับ ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีไฟสีแดงๆกระพริบนะ ถ้าเกิดว่าโคม แบต แบตในโคมนะครับ มันปกติแล้วก็แผงไฟแผงโซลาร์เซลล์ มันปกติมันชาร์จไฟเข้าแบตในที่อยู่ในโคมนี้นะครับ ไฟสีแดงเนี่ยมันจะกระพริบนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่า เรากดรีโมทเปิดเนี่ยมันจะมีไฟหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามา test โคมด้วยนะว่า ไฟมันติดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมขอใส่ถ่านรีโมทก่อนนะครับ รีโมทตัวนี้เป็นรีโมทใหม่ที่มากับตัวชุดโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ทางร้านเขาแถมถ่านมาให้ด้วยนะครับ จริงๆถ่าน แล้วก็รีโมทเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราจะตั้งเป็น auto นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟ แสงแดดมันมืดเงี้ยตอนเย็นเนี่ยก็ให้ตัวโคมโซลาร์เซลล์เนี่ยมันติดอัตโนมัตินะครับ มันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้รีโมท เรากดแค่ auto มันก็จบแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะฮะ ปิดผ้าม่านนิดนึง อันนี้คือเปิดนะครับ เห็นไหมไฟติดนะ เปิดผมไม่ได้เปิด auto นะ มันจะมีปุ่ม auto อยู่ อันนี้ผมเปิด เปิดแล้วก็ปิด ปิด เปิดนะครับ ทดลองแสงนะ สาม เอช แสงเบานะครับ ห้า เอช แสงตรงกลางนิดนึงนะฮะ แปด เอช เนี่ย แสงมันจะจ้านะครับ กด auto ไว้ มันมืดถึงจะติดสว่างขึ้นมานะครับ เปิดค้างไว้ มีปุ่มเปิดค้างด้วยนะ นี่รีโมทปุ่มเปิดค้าง หรือว่าปุ่มปิดนะครับ แล้วก็มีปุ่ม auto ด้วยนะ ยังไงล่ะ นี่ อ่ะ ปิดไว้ ประมาณนี้นะครับสำหรับไฟโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ทางร้านเขาส่งมารับผิดชอบนะ อันนี้เขาก็เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย อ่า ร้านสำหรับท่านใดที่ซื้อไปแล้วโคมไฟมีปัญหาเนี่ย ก็ติดต่อทางร้านไปได้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ รับผิดชอบดีมากเนี่ย ก็มีชุดน็อตมาให้ด้วยนะครับ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแผงนะครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สิ่งที่มันเสียนะครับ มันเสียเนี่ยก็จะมีตัวเนี่ยที่เขาเชื่อมเชื่อมลายวงจรอยู่ประมาณนี้ วงจรไม่มีอะไรมากเลย ตัวนี้ก็เป็นแผงเซลล์ธรรมดานะครับ แผงเซลล์แล้วก็เนี่ยก็มีเส้นตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันขาดเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่ามันขาดมันก็ไม่ชาร์จไฟนะ เพราะว่าแผงพวกเซลล์พวกอะไรอย่างเงี้ยมันมันรับแสงใช่ไหมตัวเนี้ยที่มันเป็นลายวงจรที่มันเชื่อมกันนะครับ สองเส้นนะครับ ตรงกลางไม่ใช่นะ สองเส้นนี้ ถ้ามันขาดเส้นใดเส้นหนึ่งมันก็จะไม่ชาร์จแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจ้ำจ้ำสายไฟเนี่ย เพื่อที่จะยิงเข้าไปที่แบตในโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า เดี๋ยวต้องมีถามกันแน่ๆนะครับ ว่าผมสั่งมาจากร้านไหน อันนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าผมไม่ได้รับโฆษณาอะไร ผมไม่ได้สปอนอะไรนะฮะ แต่ว่าในเมื่อเขามีการรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับว่าผมซื้อที่ไหนร้านไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในแอปส้มนะครับ อ่ะ ร้านนี้นะฮะ ที่ผมซื้อเห็นไหม ร้านนี้เลยนะฮะ นี่ร้านนี้ที่ผมซื้อสามร้อยห้าบาท จริงๆตัวโคมไฟมันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทแต่ว่าผมจะโดนค่าส่งไป สี่สิบกว่าบาทนะครับเกือบห้าสิบบาทก็เลยเหลือสามร้อยห้าบาทที่ผมซื้อไปนะครับ ร้านที่ผมซื้อนะประมาณนี้นะครับนี่ก็ถือว่ารับผิดชอบดีมากๆเลยนะฮะ อ่าอีกอีกร้านหนึ่งที่ผมซื้อแค่แผงแผงโซล่านะครับแผงโซล่าเซลล์ ที่ผมเอาไป เอาไปใช้นะครับผมซื้อตัวแผง เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะหกโวลต์ หกโวลต์หกวัตต์นะครับเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับที่ที่ผมซื้อไปเปลี่ยนไอตัวที่มันเสียนะแต่ว่าโคมมันยังใช้ได้อยู่ผมก็ได้โคมไฟโซล่าเซลล์ หนึ่งชุดเพื่อที่จะไปติดที่บ้านอีกชุดหนึ่งเลยจริงๆผมมี มีอ่า plan ว่าจะเอาไปติดหลังบ้านอีกชุดหนึ่งนะครับก็ดีที่ไม่ได้ซื้อใหม่ก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสินค้าตัวเก่านะครับทางร้านเขาก็ไม่ได้ขอคืนนะครับเราส่งหลักฐานไปว่ามันเสียนะครับแล้วเราก็บอกไปด้วยว่าเราเป็นช่างนะเรามีการตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยมันเสียจริงนะครับเราไม่ได้หลอกเอาสินค้าใหม่ของเขานะฮะก็ประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดสงสัยยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางร้านที่ส่งสินค้า ตัวเคลมตัวใหม่มาให้เรานะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ